สวัสดีครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกเรียนภาษาอังกฤษกับใครครับ ระหว่างเรียนกับคุณโซฟี หรือว่าเรียนกับคุณอาลี แน่นอนครับ ถ้าตอบแบบไม่คิดอะไรมาก คนส่วนใหญ่ย่อมเลือกที่จะเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูโซฟี แต่ถ้าผมเปิดชีวประวัติของตัวละครสมมุติทั้งสองตัวนี้ให้คุณดูแล้วเนี่ย คุณจะยังเลือกเรียนกับโซฟีอยู่หรือเปล่า โซฟีครับ เกิดและโตที่ประเทศฝรั่งเศส เปิดร้านเบเกอรี่อยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสครับ ส่วนคุณอาลีเกิดและโตที่สหรัฐอเมริกา จบปริญญาโทด้านการสอนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศครับ การตัดสินใจโดยที่ไม่ได้คิดอะไรของคนส่วนใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เกิดจากความคิดความเชื่อแบบเหมารวม ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองประเด็นดังนี้ครับ ประเด็นแรกก็คือความคิดที่ว่าคนผิวขาวผมทองทุกคนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้มาตั้งแต่เกิด เป็นเจ้าของภาษานั่นเอง ส่วนประเด็นที่สองก็คือความคิดที่ว่าเจ้าของภาษาทุกคนเนี่ยสามารถถ่ายทอดหรือว่าสอนภาษาที่เขาพูดได้ดี เป็นครูสอนภาษาที่น่าเชื่อถือครับ ซึ่งประเด็นหลังเนี่ยแหละครับที่เป็นกับดักทางความคิดที่ผมอยากมาชวนทุกคนคุยในคลิปนี้ผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะต้องเคยเห็นโฆษณาคอร์สสอนภาษาที่ชอบใช้คำว่า native speaker หรือว่าเจ้าของภาษาแน่ๆ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็มีการใช้สัญชาติของผู้สอนเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพการเรียนการสอนใช่ไหมครับ เช่น ถ้าคุณอยากเรียนภาษาเยอรมัน เรามีคนเยอรมันสอนให้ หรือถ้าคุณอยากเรียนเกาหลีเราก็มีโอปป้ามาสอน เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยล้วนเป็นภาพแทนของสิ่งที่เราเข้าใจว่าเจ้าของภาษาคืออะไรนั่นเองครับ คุณลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าเราพูดว่าใครเป็นเจ้าของภาษาเนี่ยเราจะเชื่อทันทีว่าคนคนนั้นน่ะเกิดและโตในสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ใช้ภาษานั้นเป็นหลัก ส่งผลให้คนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถในการสื่อสารภาษานั้นได้อย่างไร้ที่ติ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับสามารถสอนภาษานั้นได้ดีด้วย แต่ถ้าเรามาคิดดูดีๆแล้วเนี่ยแนวคิดนี้มันโคตรจะมีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาตรรกะนี้มาใช้เนี่ยมันก็จะหมายความว่าคนที่เกิดในไทยทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของภาษาไทย สื่อสารภาษาไทยได้ และสามารถถ่ายทอดหรือว่าสอนภาษาไทยได้ดี ฟังดูดีนะครับ แต่ถ้ามาคิดดีๆเนี่ยพวกเราทุกคนสอนภาษาไทยได้จริงเหรอครับ คุณสามารถอธิบายได้ทันทีไหมครับว่าทำไมคำว่าหวานในแกงเขียวหวานถึงไม่สะกดด้วยวอแหวนก่อน
พิมพ์แม่พิมพ์เลย แกงกองแกงแกงเขียวหวานหวานหอหอหวานหวานเอ็มหวานพิมพ์ยังไง หอหีบก่อนแม่พิมพ์หอหีบ หวานหวานแม่เจอคำว่าหวานหวานคืออะไรวอแหวนแล้วอะไรต่อ ไม่อะไร ไม่เอกไม่โทไม่อะไร โอเค แล้วแต่แม่
หรือถ้ามีคนมาถามคุณว่าคุณจะสอนหลักการจำลักษณะนามอย่างไร คุณสามารถให้กฎเขาได้ทันทีเลยไหมครับ แน่นอนครับ ถ้าคุณไม่ได้เรียนภาษาไทยมาอย่างเป็นระบบ หรือว่าเรียนหลักการสอนภาษาไทยมาเนี่ย คุณก็จะอธิบายไม่ได้นะครับ ตัวผมเองก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่แขนงที่ผมเรียนมานะครับ
บีก็ทำไม่ได้ คริสอย่าหวังเลย หมุนแบบนั้นไม่ได้หรอก
เช่นเดียวกันครับ ผมมั่นใจมากว่าคนพูดภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ ไม่สามารถอธิบายความแตกต่างของ present perfect tense กับ past simple tense ได้ เผลอๆพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามันคืออะไร หรือคุณลองถามเพื่อนของคุณที่เกิดและโตมากับภาษาอังกฤษก็ได้ครับว่า ชื่อร้านสเต็กในไทยเนี่ยที่ชื่อ Eat Am I เนี่ยมันมีที่มาจากไหน เชื่อไหมครับ ผมว่าเขาไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่ได้เรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษมาแบบพวกเราครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ การที่เราเลือกคนที่สื่อสารภาษาหนึ่งได้มาสอนภาษา ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยให้คนที่ว่ายน้ำเป็นมาสอนคุณว่ายน้ำนะครับ ถ้าคุณเจอคนที่รู้ขั้นตอน รู้วิธีการสอน รู้วิธีการฝึกก็โชคดีไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนสอนไม่เป็นเนี่ย การเรียนรู้มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ เขาทำให้ดูได้อย่างเดียว แต่เขาอธิบายไม่ได้ ปัญหาของคอนเซปต์เจ้าของภาษาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมีนักวิชาการพูดถึงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วนะครับ คุณเบนแรมตันเนี่ยเป็นนักภาษาศาสตร์สังคมชาวอังกฤษครับ เขาบอกไว้ว่าแนวคิดความเป็นเจ้าของภาษา หรือว่า native speaker เนี่ยนะครับ มันมีความเชื่อแบบผิดๆ ความเชื่อแบบเหมารวมอยู่หลายประเด็นที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ประเด็นเด่นๆมีดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกครับ ความเป็นเจ้าของภาษาเนี่ยถ่ายทอดผ่านสายเลือด จากพ่อสู่ลูกแม่สู่ลูก พ่อแม่พูดภาษาอะไรลูกก็จะพูดได้อย่างนั้น ความเชื่อเนี้ยจริงๆมีตัวอย่างในชีวิตประจำวันมากมายนะครับ ที่เราสามารถเอามาล้มได้ง่ายๆเลย เช่น พ่อผมเป็นคนตรัง แม่ผมเป็นคนเชียงราย แต่ผมเนี่ยพูดได้แค่ไทยกลาง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสมมติว่าคุณมีเพื่อนเป็นลูกครึ่งที่เขาเกิดและโตที่ไทย แต่หน้าตาฝรั่ง แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็เทียบเท่ากับมาตรฐานคนไทยทั่วไป อย่างเงี้ยครับ เราจะรู้สึกว่ามันแปลกๆ เพราะว่าเรามีความคิดความเชื่อแบบนี้นั่นเองครับ ความคิดเหมารวมประเด็นที่สองครับเจ้าของภาษาทุกคนมีความสามารถในการใช้ภาษานั้น และมีความน่าเชื่อถือเสมอ ซึ่งความเชื่อเนี้ยก็เหมารวมมากเลยนะครับ เพราะว่ามีบ่อยไปที่เราพูดผิดอ่านผิด แยกคำผิด
หืม roller coaster roller coaster มันฝรั่งทอดกรอบ รูปวง ติดคำว่ารูปวงอะไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ย รูปวงแปลว่าอะไรอะรูปวงแบบ รูปวงอะอ๋อ <laughs> รูปวง <laughs> ไม่ใช่รูปวง
ประเด็นที่สามครับ เจ้าของภาษาเนี่ยเป็นตัวแทนของชาติที่ใช้ภาษานั้น และต้องรักษามันเอาไว้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันใช้ภาษาไทยตลอดเพราะฉันคือคนไทยแล้วคนไทยแปลว่าอิสระฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
ความคิดนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับแนวคิดหนึ่งชาติหนึ่งภาษาครับ ก็คือการเป็นสมาชิกชาติไหน สมาชิกชาตินั้นควรจะต้องมีความสามารถใช้ภาษานั้นได้ดี กลายเป็นว่าคนที่เกิดและโตมากับสองภาษาเนี่ยจะโดนมองว่าเป็นคนชายขอบ เพราะเหมือนว่าจะไม่เก่งสักทางนะครับ คนทั่วไปที่มีความคิดความเชื่อแบบนี้เนี่ยนะครับ เขาเลยจะมองว่าสภาวะ monolingual หรือว่าการมีภาษาและใช้ภาษาเดียวเนี่ยเป็นเรื่องปกติและเหมาะสมครับ ส่วน bilingual หรือว่า multilingual เนี่ยก็คือจะถูกมองเป็นข้อยกเว้น หรือแย่ไปกว่านั้นนะครับ มองว่าเป็นภาวะที่ไม่เหมาะสมครับ แม้ว่าบทความนี้จะมีอายุเกิน สามสิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทุกวันนี้ความคิดความเชื่อแบบนี้ก็ยังคงไม่หายไปไหนจากสังคมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการการเรียนการสอนภาษาอังกฤษครับ ในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยความเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษยังถูกผูกติดกับความเป็นคนอังกฤษ หรือคนอเมริกันเท่านั้น แต่ถ้าเรามาลองคิดดีๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้พวกเราใช้ภาษาอังกฤษกับคนจากสองประเทศนี้บ่อยแค่ไหนครับโอเคครับ ถ้าคุณมีจุดประสงค์อยากให้สำเนียงของคุณเนี่ยพูดเหมือนในหนังในซีรีส์ คุณเลยต้องหาคนเหล่านี้หรือคนที่พูดแบบนี้มาสอน อันนี้เข้าใจได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารกับประชาคมโลก สื่อสารกับผู้คนนานาชาติจากหลากหลายประเทศหลากหลายวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องผูกติดการเรียนภาษาอังกฤษกับคนจากสองประเทศนั้นเท่านั้นด้วยล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเหมือนกับคำว่าเจ้าของภาษาเนี่ยมาเป็นคำอันตรายใช่ไหมครับแต่จริงๆมันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับ ในวงการภาษาศาสตร์เนี่ยก็ยังมีปรากฏใช้คำนี้อยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นเวลานักภาษาศาสตร์เขามองหากลุ่มตัวอย่าง เพื่อศึกษาการใช้ภาษาครับ เช่น การสอบถามว่าในสถานการณ์ดังต่อไปนี้เนี่ยเจ้าของภาษาเนี่ยจะพูดหรือว่าใช้คำแบบนี้หรือเปล่า หรือสำหรับผู้ที่ใช้ภาษานี้เป็นประจำเนี่ยประโยคตัวอย่างดังต่อไปนี้ฟังดูเป็นธรรมชาติไหม เหมือนเวลาเราถามเพื่อนนะครับว่าแกแกประโยคนี้ฟังดูโอเคหรือเปล่า แต่ใดๆก็คือเขาไม่ได้เอามาให้สอนหรืออธิบายภาษาเหมือนการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ ความเป็นเจ้าของภาษาในที่นี้เนี่ยถูกใช้เพื่อจุดประสงค์ของการทำวิจัยบุคคลเหล่านี้ในฐานะผู้ใช้ภาษาครับ ไม่ใช่ผู้สอนภาษานะครับสรุปครับเจ้าของภาษาคืออะไรฮะคำตอบก็คือมันไม่มีนิยามที่ตายตัวหรือว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพราะว่าในเมื่อตัวแนวคิดคำว่าเจ้าของภาษามันมีปัญหาตั้งแต่แรกมันเลยนิยามให้ชัดไม่ได้ครับ ต่อให้เราพยายามตั้งเกณฑ์ว่าเจ้าของภาษาจะต้องเกิดและโตหรือใช้ชีวิตในสังคมที่ใช้ภาษาหนึ่งเท่าโน้นเท่านี้ปีมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกกีดกันออกไปจากนิยามนั้นแม้ว่าความสามารถในการสื่อสารภาษาของเขาเนี่ยจะไร้ที่ติก็ตามเพราะว่าชีวประวัติของแต่ละคนเนี่ยนะครับมันละเอียดยิบย่อยมากต่างกันไปแล้วแต่เส้นทางชีวิตของแต่ละคนนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าคำนี้มันเป็นเหมือนคำที่เราใช้กันแบบผิวเผินให้พอรู้ว่าจะสื่อถึงคนกลุ่มนึงที่มีความสามารถทางภาษาที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้นเองครับจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้นะครับก็คือผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมองคำว่าเจ้าของภาษาแล้วก็ใช้คำนี้เนี่ยอย่างมีวิจารณญาณครับอย่าให้คำว่าเจ้าของภาษาเนี่ยเข้ามาเป็นตัวตัดสินคุณภาพการเรียนการสอนภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตามไทยอังกฤษเยอรมันญี่ปุ่นเกาหลีจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเรียนภาษากับใครก็ได้ครับขอให้การเรียนการสอนนั้นเนี่ยมันมีคุณภาพแล้วก็ถูกกับจริตการเรียนของคุณครับถ้าคุณชอบเรียนกับคนที่ผ่านการเรียนภาษาแบบที่คุณกำลังทำเนี่ยหรือว่ามีประสบการณ์คล้ายๆกันเข้าใจฟีลคนเรียนภาษาต่างประเทศมาก่อนคุณก็หาคนสอนที่เขาเคยเป็นผู้เรียนมาก่อนครับแต่ว่าถ้าจุดประสงค์ของคุณคือการฝึกอยากฝึกภาษานั้นจริงเหมือนอยู่ในสังคมนั้นก็ให้เลือกเรียนกับคนที่เขาเนี่ยใช้ภาษานั้นมานานเจ้าของภาษาแต่ขอให้เป็นคนที่มีความสามารถในการถ่ายทอดหรือว่าผ่านการฝึกอบรมด้านการสอนภาษามานะครับจะได้เกิดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบครับไหนใครเคยเจออะไรมาบ้างครับขอเชิญมาแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษากันในคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ